พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้มีเมนูพิเศษ อาหารป่า แกงเห็ด แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดถ่าน เห็ดถ่านเฒ่าดอก เห็ดกะเฒ่าปานคน อันนี้เห็ดถ่านนะครับ มันดำ ตัวนี้จักแม่นบ่แม่น เพิ่นว่าเห็ดถ่านก็เลยว่านำเพิ่นนะครับ
แกงพระฤาษีที่
นี่สิแกง <laughs> ป่า เออ มันพระฤาษี มื้อนี้แกงใส่ส้ม ปกติใส่ส้มใบติ้วนะครับ ใส่ผักติ้ว แต่ว่ามื้อนี้ใส่ส้มใบกระเจี๊ยบนะครับ แม่นบ่ล่ะ ใบกระเจี๊ยบ ใบกระเจี๊ยบครับผมนี่ อ่อนๆ เลยนี่ นั่นต้นปอบ่ กินได้คือกันนะครับ นี่ก็ผักอีตู่นะครับ ใส่ลูกโดดนำครับนี่ ลองกินเบิ่งนะครับ อยู่นี่ห้าคน มื้อนี้มีห้าคนนะครับ สิจ่งไว้ผู้หนึ่ง <laughs> จ่งไว้แต่ขับรถ <laughs> เห็ดกะเฒ่าปานคน โอ้ย พี่น้อง
เอาใส่น้ำเลยแหละ มันเขาเปื่อยยังบ่เป็นหยัง
<laughs> เดี๋ยว
บ่เห็น ลากมาเลยที่หม้อ
เอา นี่ เมนูพิเศษ มีจักหน่อยครับ ดอกใหญ่โพด แกงเห็ด แกงเห็ดมื้อนี้ อาหารป่านะครับ พวกนี้บ่กินแต่ฤาษีของป่า กินเชื้อรามื้อนี้ <laughs> นี่ครับ ดอกตูมก็มีพี่น้อง ดอกงาม ม่วนนั่นจากเฒ่าๆ นะ นี่ครับ ดอกงามเพิ่นนะครับ แล้วพวกเอิ้นเห็ดคก เห็ดคกใบหยังก็ พวกเอิ้นเห็ดคก คล้ายๆ เห็ดห่านครับ แต่ว่าผมเอิ้นเห็ดถ่านแล้วครับ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นนะครับ
ผมเอิ้นตามดอกมันดำ
มันดำ อันนั้นก็สิป่นปลาเลย อ่ะ เลยป่นปลา ป่นปลานำ แกงเห็ดนำนะครับ อุ้ย นี่ดอก
เอาไปตากพัดลมสักหน่อยบ่ให้มันเย็น
เย็นๆ ในป่น นี่คนบ่หลายคน สี่ห้าคนนะครับ ทั้งแกงเห็ด ทั้ง
ได้อยู่มันหลายโต
ทั้งแกงเห็ด ทั้งป่นปลาครับมื้อนี้ ครับ เห็ดเฒ่าแน่เลย เดี๋ยวใส่ลูกโดด แกงเห็ดเจอป่นปลามื้อนี้ ลูกโดด ลูกโดด
คืออยู่ลูกโดด แต่ว่าคันใหญ่กว่านี้จะเป็นพ่อแม่มัน โดด
<laughs> อุ้ย เห็ดจั่งใดจั่งเฒ่าแท้ อยู่ใกล้ป่าก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้ป่าหาอยู่หากิน โอ้ย โอเค ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย นั่นอุ่นต้มไก่แล้ว จักหน่อยจั่งค้างหม้อพี่น้อง ใส่ใบปอไว้ ใบกระเจี๊ยบก็
มันปอตัว
ใส่เข้าไป กินได้ กินได้ กินแล้วทีนึงบ่เป็นหยัง
สมอยู่
สมอยู่ สมุนไพรพร้อมบ่จ๊ะ
เฮ็ดซ่าบ่
อีตู่บ่ เฮ้ย อีตู่พี่น้อง อันนี้ป่นปลาดุกใหญ่เด้อนี่ สองตัวนี่ มื้อนี้คนบ่หลาย จัดเต็มที่เลยครับ เราไปกินแกงเห็ดนำกันพี่น้องจักหน่อย